เอ้ยบรรเลงพิณมาเลย
คนนั้นมันดอนให้ยังมันดอนให้ยังนั่น อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสนาจะปันโตนริตังปริตาภวันโต ภาลิโตธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกา เมื่อนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอมตะโศก มือพระบุญชูถวายบาทจังฉลาดคนเฮาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
อ้าวอย่าอย่ายุ่นสู้สู้ครับอย่ายุ่นสู้สู้
เออได้แล้ว
ปัญญาชาวบ้านมันบ่มีเวียกมีงานสมัยก่อน ก็เลยเอาอันนี้มาเป่าเป็นปี
เนี่ยเราจะเอาใส่ออกครับเอาใส่ออกเอาใส่ออกก่อน เอาใส่ออกก่อนนะครับเออ เพราะว่ามันมีใยของมันเอ่ออันอยู่
มันบ่ค่อยบวบเลย
ครับอ่า เนี่ย
มันบ่ค่อยบวบเลย
โอ้โห โอ้มีการเล่นลิ้นด้วย ไปแล้วครับ สองไปแล้ว เออนี่ไม่ได้
วายออกมาด้วย
เหลือสามท่านนะครับโอ้โหเหลือสองนะครับ เหลือพอ โอ้ โอ้หมดก็พอนะครับ โอ้โหพอสุดยอดนะ โอ้ย เมื่อไปพออันดับหนึ่งครับโอ้โหสมกับเป็นพอ